โอเคแล้วผมก็ต้องขอสวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มา แนะนำ mod ตัวใหม่อีกแล้วนะครับผมเป็น mod PVP เหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าไม่ได้โกงคล้ายๆกับ5,000ปลานั่นแหละหรือว่าไอฟิงซิงเนี่ยมีคนบอกว่ามีตัว N ด้วยจริงๆไม่มีนะฮะไม่มีตัว N นะครับผมสำหรับไฟซิงไฟ นะครับผมอันนี้จะเป็น mod เลบาย mod นะครับเลบี้ mod ก็ได้อ่านตอนนี้หรือว่าเลบายเลบี้บลาบลาบลาว่าทำไมอันนี้จะเป็นเลบี้ mod แล้วผมจะเรียกว่าเลบี้ mod นะครับผมก็จะเป็น <coughs> การเอา feature ของ 1.7 กลับมาบ้าง แล้วก็ทำให้ คุ้นคือมันง่ายมันใช้ง่ายกว่าเจ้า 5,000 ปลาอย่างนั้นนะไฟซิงประมาณ น่าจะ ใช้ง่ายกว่า ผมว่าใช้ง่ายกว่า มีคนแนะนำจริงๆใต้ description ของอันก่อนขอขอบคุณมากนะฮะที่แนะนำมาตอนแรกคิดว่าเป็น mod โกงต้องขออภัยจริงๆนะฮะจริงๆมันก็ไม่ได้โกงนะครับผมแค่สร้างแอนิเมชัน1.7 ขึ้นมาใหม่อีกทีหนึ่งจริงๆ 1.8 ก็มีแอนิเมชันแต่ว่าเขารีมูฟออกไปแค่นั้นเอง <coughs> ไม่ได้เกี่ยวกันจะกดคลิกซ้ายยิงธนูคลิกขวายิงธนูความเร็วหรือว่าอะไรเท่ากันหมดนะฮะอันนี้เสียงอาจจะไม่มีนิดนึงนะมาดูที่ feature นะฮะก็อย่างที่บอกไปจะมีแอนิเมชัน1.7 กลับมานะผม block hitting แล้วก็ยิงธนูนะครับผมแล้วก็จะเป็นคือเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็TeamSpeak นี่จะเข้ามาอยู่ใน Minecraft นะฮะอันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่ดีนะครับผมแล้วก็เป็นการ <coughs> friend อันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะผม friend แล้วก็อันนี้ จะใช้กับเซิร์ฟเยอรมันอย่างกอมแมทนะใครที่ดูเบสวอลผมนะฮะคลิปล่าสุดก็จะมีเลือดเห็นเลือดใช่ไหมผมใช้ mod นี้ในการเล่นนะฮะ <coughs> โอ้เสียงผมไม่มีขออภัยนะฮะ โอเควิธีการดาวน์โหลดนะผมมาที่ดาวน์โหลดได้เลยนะผมสามารถ donate ผ้าคลุมได้นะครับผมมาเดี๋ยวเราไปลอง donate กันดูนะฮะเดี๋ยวขอดูน้องขอไปดู donate ก่อน นะผมสามารถ donate เป็นนี่ได้นะฮะ เจ้า ไมคอนเคปนะครับผมอันนี้สามารถ donate ได้นะฮะแต่ว่าต้องจ่าย5ยูโร5ยูโรเท่า200บาทนะครับผมนะฮะจะเป็นเงินอันนี้จะเป็น ของเยอรมันเหมือนกับอันนั้นเหมือนกันนะฮะแต่ว่าคือแยกกันแต่ว่าอันนี้ใช้ผมว่าใช้ง่ายกว่าแล้วผมก็ใช้อันนี้มากกว่านะฮะก็จะมี creeper แล้วก็รูปดาบอันนี้ผมไม่รู้รูปดาบด้วยแล้ว piston นะครับผมแล้วก็จะเป็น golem นะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะ donate อันนี้หรือเปล่าแต่ว่าขอเก็บตังค์ไว้ก่อนนะฮะโอเคตรงนี้ผมขอไม่ ยุ่งยากแล้วกันเพราะว่ามันใช้ PayPal ในการ donate เหมือนกับOptifine เหมือนกันแล้วก็5,000ปาเหมือนกันนะครับผมโอเคไปที่ดาวน์โหลดเลย ตอนนี้มีอยู่แค่3เวอร์ชันนะครับผม จริงๆเรามีมันมีให้ดาวน์โหลดออกมาด้านล่างอีกใช่ป่าวว่าไม่มีแล้วหรอ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เข้ามาดาวน์โหลดเท่าไหร่ก็จะมีแค่ 1.8 แล้วกันนะฮะก็นี่ครับอัปเดตเมื่อวันที่ 16 เดือน 10 นะครับ2015 นะฮะอันนี้ผมก็ใช้อยู่นะผมก็กดดาวน์โหลดมาเลย แปม กดมาป้าม โอเคแล้วก็ไปที่ Optifine นะครับผม Optifine โอเค Optifine ผมก็จะให้เว็บไว้นะฮะ ก็ donate มาไอโหลดมานะฮะก็เมื่อกี้เราใช้ในของ 1.8 นะผมเราก็ต้องมาดาวน์โหลดของ 1.8 นะครับผม โอเคก็กดดาวน์โหลดมา แปมกดแปมโอเค เยี่ยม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 โอเคผมขอลากอันนี้ไว้หน้าจอนะฮะ โอเคอันนี้นะครับผมขอลากไว้หน้าจอเฉยๆนะครับผมโอเคมาที่นี้ครับกดเปิดอันนี้เลยแฟม ก็ install mod นะฮะก็จะคล้ายๆกับ5ฟันปลานะครับผมก็ผมขอไม่ install แล้วกันผมแค่โหลดตัวอย่างขึ้นมาเฉยๆนะครับผมอันนี้มันจะเป็นการ install นะครับผมกับLabyMod นะฮะ LabyMod แล้วก็ถ้าต้องการ install mod เพิ่มก็สามารถกดคลิกได้ที่นี่นะผม add other นะ other mod นะก็กดที่นี่ครับผม แล้วก็มาที่ desktop ที่เราย้ายมาแล้วกดที่นี่แล้วกด open โอเคเราก็จะเพิ่ม mod ตรงนี้มาใครที่อยากเพิ่ม mod อะไรก็ใส่ลงไปได้นะครับผมตรงนี้จะเป็นการเคลียร์ mod แม่ม แล้วกด install mod ตรงนี้ไปนะฮะใครที่เพิ่ม mod Optifine เรียบร้อยแล้วผมแนะนำให้ใช้กับ Optifine เพราะว่าอันนี้ค่อนข้างแหลก นะครับผมแต่ว่ามันก็คือมันกิน CPU อยู่แล้วเพราะว่ามัน mod นะ mod ก็ต้องกินแต่ว่า Optifine นั้นจะคือการตัดปัญหาถ้าเกิดเราปรับดีๆจะตัดให้เครื่องลื่นไหลมากยิ่งขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดปรับสวยๆมันก็โอเคดีคือ เอาเป็นว่าลง Optifine เพิ่มแล้วกันนะฮะโอเคเมื่อลงเสร็จแล้วปุ๊บนะครับผมโอเคผมขอ delete อันนี้ไปกดที่นี่นะฮะ เปิด Minecraft ขึ้นมานะผมมีคนหลายคนบอกสงสัยพี่ทำไม Minecraft เป็นโลโก้นี้นะฮะก็ผมกดคลิกขวาเลือก property นะฮะ อ่านว่า property ไหม ใช่ property บลาบลานะผมมาเปลี่ยนนี่ฮะไอคอนตรงนี้นะครับผมแค่เปลี่ยนไอคอนคือโหลดไอคอน Minecraft มาแล้วคือมาเปลี่ยนแค่นั้นแหละไม่ได้ ดาวน์โหลดอะไรลงอะไรขนาดนั้นโอเคนะครับผมก็คือ install เสร็จแล้วใช่ไหมจริงๆคือมันเป็นอยู่แล้วเป็นLabyMod ตรงนี้นะ LabyMod ตรงนี้อยู่แล้วก็คือว่าไม่ต้องนะครับผมแต่ว่าผมไปปรับ นี่ไว้นะผมต้องเปลี่ยนเป็น LabyMod นี่ฮะผมก็เปลี่ยนชื่อเป็น 1.8 Optifine HDU D5 and LabyMod นะครับผมอันนี้กดอันนี้แล้วก็ save profile play กด play ไปแล้วรอสักพักหนึ่งนะฮะเดี๋ยวตัวเกมจะเด้งขึ้นมานะครับผม สักพักหนึ่งสักพักหนึ่ง ใครที่มีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์ได้นะฮะแต่ว่าเรื่องผมตอบไม่ตอบนี้อีกอย่างหนึ่งเพราะว่าข้อความมันเยอะนะครับผมก็ตอบไม่ทันแต่ว่าผมจะคือลงคลิปนี้ไป2-3 ชั่วโมงผมก็จะเปิดมาดูหรือว่าประมาณอาทิตย์2อาทิตย์หรือว่าเห็นผมก็จะเปิดมาดูมาอ่านแล้วก็จะมาตอบให้นะผมแล้วก็ถ้าเกิดมี mod เดี๋ยวผมค่อยพูดแล้วกันโอเคผมเข้ามาตรงนี้ปุ๊บเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ผมจำไม่ได้ว่าเปลี่ยนอะไรบ้างน่าจะเปลี่ยน2ตัวนี้นะฮะ แล้วก็จะมีคำว่า Minecraft LabyMod นะฮะแล้วก็ บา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 โอเคผมขอเข้า single player ไม่ต้องมาเนอได้นะผมโอเค เข้าไปเลยผมขอขยายภาพจอหน้าจอยางโอ้ baby เอ้ยแป๊บนึงนะออกก่อนแป๊บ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 ตกโอเค ผมพอดีว่าผมกดผมตอนนั้นผมกระโดดมาปุ๊บผมกดอันนี้ออกเลย โอเค เจ้านี้นะครับผม ก็จะเหมือนปกติ Optifine ปกติใช่ไหมโอเค มากด ESC ครับผม Option นะครับผมแล้วก็มาเลย by mod นะฮะ Setting นะครับผม อันแรกคือ Show และ Hide นะครับผมก็จะเป็นการโชว์เอฟเฟกต์บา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 ว่าไป โชว์ effect poison นะครับผม โชว์ nickname อันนี้ผมไม่เข้าใจคือว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับ friend นะครับ โชว์ online player นี่จะเป็นเกี่ยวกับ friend เวลาเพื่อนออนไลน์เวลาเรา add เพื่อนในแท็บนี้นะฮะ ในโปรแกรมนี้ใน mod ตัวนี้นะครับผมโอเค อันนี้ผมไม่เข้าใจนะโชว์ IP นะครับผมโชว์ kill โชว์ ping โชว์อันนี้ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้ ping นะนี่หว่า โอเค อันนี้ผมก็ไม่ได้คือผม off ไว้นะฮะ ใครที่ตั้งตามก็ off ไว้นะครับผมมีคนขอว่าเออขอดูหน่อย ตรงนี้จะเป็นสีทุกครั้งที่เล่นนะฮะ รู้สึกว่าจะยังเป็น bug อยู่นะฮะ ทุกครั้งที่เล่นนะครับผมก็ ต้องมาปรับสีตรงนี้นะครับผม แล้วแต่ว่าอยากได้สีอะไรนะครับผม อันนี้จะเป็นความหนานะครับผมความหนา อันนี้จะเป็น underline ก็คือว่าจะมี เส้นนะ underline จะมีเส้น นะแล้วก็จะเป็นการเอียงนะฮะ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้ผมแค่ใช้เส้นหนาเฉยๆนะครับผม แล้วก็Perfect prefix อันนี้อ่านถูกป่ะไม่รู้ prefix ผมก็จะเอาอันนี้นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีขาว text สีขาว information สีขาว title สีขาว ts นี่ผมก็เป็นสีขาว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 หมดเลยนะครับผม เพราะว่าผมไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้ว ปกติ PVP ก็แค่ดูแค่ อันนี้อะไรวะ ดูแค่สี ดูแค่เลขพอใช่ไหมไม่จำเป็นต้องสีอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเกิดตาบอดสีผมก็ว่าต้องมาเปลี่ยนเป็นสีอื่นแล้วแหละ เพราะผมไม่ได้ใช้สีเขียวกับสีเหลืองผมไม่ตาบอดสี ต่อไปอันนี้เลยเด็ดมาก Damage นะครับผม animation นะ damage animation อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าผมปรับเป็น 1.7 เพราะว่า 1.7 มันโอเคกว่าสำหรับผมนะ ซอส 1.7 นะฮะ โอเค ซอส 1.7 โอเค Hard 1.7 อยู่ดี Block hit โอ้โห โคตร epic 1.7 เลยผมใช้เพราะว่ามันใช้ block hitting ได้โบอันนี้ 1.7 Fishing 1.7 แน่นอน แล้วก็อันนี้จะเป็นดีไซน์ก็จะเป็นกด tab ปุ๊บจะเห็นหัวคนใช่ไหมผมขอเป็น 1.8 แล้วผมเห็นหัวมันเท่กว่า ต่อไป GUI ครับผม GUI อันนี้ผมขอ off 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 หมดเลยนะครับผม แล้วก็ปรับสเกลตัวนี้เป็น 100 นะฮะ สเกล100 นะครับผมฮะ แล้วก็ขวานะครับผม แล้วก็top บนสุดแล้วก็ซ้าย อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับซ้าย อันนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่สุดของ Poison นะฮะ แล้วก็อันนี้ จะเป็นแชทนะครับผม ผมขอเปิดแค่ cave แล้วก็ speed นะครับ FOV แค่นั้นนะครับผม แค่นั้นพอนะฮะ tab off หมดเลยนะครับผม off หมดเลย off หมดเลย แล้วก็ อันนี้ก็เป็น off นะครับผม อันนี้จริงๆจะ off ก็ได้นะฮะ แต่ว่าผมใช้กับเล่นกับกอม HD กอม HD เนี่ยกอม HD เนี่ยคือมันรับรอง mod นี้แล้วก็คือใช้ได้ใช้ mod นี้ได้ไม่โดนแบนนะครับ อันนี้ผมว่าปรับเป็น อยู่บนหัว อันนี้จะเป็น GUI คือบอกว่า ชี้มันจะแบบว่าเอาเมาส์ไปชี้ไงเอาดาบไปชี้ไงปุ๊บมันก็จะมีเลือดบอกด้านซ้ายอะไรอย่างงี้ Shonity อันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ off ไว้นะฮะผมแล้วก็ off ไว้เช่นกัน อันนี้ on ไว้ on ไว้แล้วก็สเกลอันนี้ก็เป็น 100 นะครับผม อันนี้โชว์บนหัวเนี่ยโอเค โอเค ก็หมดกันไปแล้วนะฮะสำหรับอันนี้นะครับผม โอเค ลองดูหน่อยสิ สมมุติว่าผมเป็นแอนิเมชัน1.8 หมดเลยนะครับผม ธนูนี้เวลาผมยิงปุ๊บกดคลิกขวาปุ๊บมันจะไม่มีแอนิเมชันในการง้างกลับมาอีกที ก็คือว่า ปุ๊บ กดคลิกซ้ายนะหนึ่งสองปุ๊บนี่ผมกดคลิกซ้ายนะฮะ สมมติผมกดคลิกซ้ายปุ๊บไม่มีแอนิเมชันนะครับผม ดาบนะฮะ อันนี้ block hit นะครับผม จริง ๆ คือมันฟันได้ปกตินั่นแหละ จริงๆมันฟันได้ปกติแต่ว่าเรากะไม่ถูกไงว่าเออดาบมันเหวี่ยงหรือยังวะ เราบล็อกเออเนี่ยเหมือนว่าเราบล็อกอย่างเดียว อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะฮะ Fishing rod นี่เป็น 1.8 เลยนะครับผม อันนี้เป็น 1.8 เลย Flint steel อันนี้ไม่น่าเกี่ยว <laughs> โอเค เราไปปรับนะผมสมมุติว่าผมปรับ1.8 ดาบ ดาบที่ดาบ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 แป้มอันนี้ไม่น่าเกี่ยวนะฮะโอเค ดาบเรียบร้อย damage 1.7 heart 1.7 โอเค block hit นะฮะ fishing rod ผมขอลอง block hit ก่อน เพราะดาบไม่เกี่ยว block hitting นะฮะ ก็กลับมาใช้ได้ใน 1.8 เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ฮะ 1.8 1.8 1.8 1.8 โอเค ต่อไป fishing rod ดีกว่า มาที่ fishing rod นะครับ fishing rod โอเค fishing rod เออ ดูดีๆนะฮะว่า animation มันเปลี่ยนไปนะฮะ คือมันยื่นออกมานะฮะ คือว่าตรงเห็นตรงถือด้ามถือเนี่ยมันคือมันยื่นออกมา เห็นนะ ยื่นออกมานะฮะ โอเค ก็คือว่าเวลาเหวี่ยงก็1เหมือน 1.7 แต่ว่ามันไม่เหมือนตรงที่ว่าอันนี้คือเหวี่ยงลงไปด้านหน้า คือว่าแต่ว่า 1.7 คือมันเหวี่ยงไปด้านขวามือ คือแบบมันเหวี่ยง คือผมไม่รู้ว่าผมคิดเองหรือเปล่านะ มันผมว่าผมคิดเองนั่งไม่รู้ผมไม่ค่อยได้สนใจแล้วเท่าไหร่ ต่อไปธนู ธนูอ่ะ ธนูที่ผมบอกไปคือ เอ้า ผมไปกดผิด Animation Bow เอ้า เออว่ะใช้ Fishing Rod คือใช้ Animation Bow ด้วยเหมือนกัน โอเค ก็ bow คือเมื่อกี้คือกดคลิกขวาแล้วมันคือมันย้อนกลับมาเลยใช่ไหม อันนี้จะมี Animation ในการง้างต่อ เนี่ยฮะ ก็ใครที่เห็นผมเล่น Skywars เพราะว่าผมใช้ mod นี้ในการเล่นนะครับผม สมมตินะผมยิงปลาหมึกเนี่ยเห็นนะ เห็นนะ ก็คือว่าผมง้างกลับมาอีกทีหนึ่งนะฮะ นะครับผม เนี่ยแป้มยิงไม่โดนหมูเลย เวนกรรม โอเคนะครับผม mod นี้ก็ผมแนะนำให้ใช้ลองใช้ดูเพราะว่ามันใช้แทนกันได้นะฮะประมาณนี้นะครับผม นี่ฮะ เวลายิงงาแป้มไว้งาแป้มโอเคยังไม่หมด option นะครับผม option ยังมีอีกนะฮะก็คือว่า ก็ถ้าเกิดใครปรับตามผมนะครับผมก็จะมีแอนิเมชันตรงนี้บอกด้วยไม่ใช่แอนิเมชันก็จะเรียกว่าอะไรดีเป็น ค่าบอกเป็นค่าของ ค่าบอกนะฮะโอเคสมมติว่าผมเอานี่มา โอเคSurvival ถ้าเกิดผมปาลงไปเนี่ยก็จะมี ด้านซ้ายบอกนะว่าอันนี้ผมเมื่อไหร่ผมจะหมดนะฮะ ก็จะประมาณนี้นี่ผมปาหมดเลยอ่ะ ก็เห็น FOV ไหมอันนี้ก็คือว่าผมไปปรับตรงนี้นะฮะ ตรงไหนว่านี่ฮะ FOV ตรงนี้นะครับผมจริงๆคือมันไม่ คือมันไม่ยืดจริงๆอ่ะ Minecraft จริงๆอ่ะมันปรับให้ on อยู่แล้วเพราะว่ามันยืดใช่ไหมล่ะ มันยืดอยู่แล้วนะฮะ โอเค นะครับผมก็จะประมาณนี้แต่ว่าส่วนตัวผมแล้วผมใช้แค่นี้ผมไม่ได้ใช้นอกเหนือจากนี้เลยคือผมบอกหมดเลยนะใครที่เป็น FC ก็คือจะไปใช้เนี่ยก็คือทำได้นะครับผมก็แล้วแต่เลยนะครับผมก็ติดตามผมดูผมก็ทำอะไรตามผมก็ได้ครับแล้วแต่ผมจะพยายามทำตัวให้ดีที่สุดแล้วกันนะฮะ ตอนนี้ก็ผมยอมรับแล้วนะว่า skin ผมเต็มเซิร์ฟเลยเซิร์ฟไทยนี่มีคนมาบอกว่าพี่ซีเล่นหรือเปล่าผมไม่ได้เล่นเซิร์ฟไทยแล้วนะครับผมเลิกเล่นแล้วจะว่าผมก็แดะก็ตามนะฮะตามสบายเลยกูก็แดะนะฮะผมไม่อยากเล่นเซิร์ฟไทยนะครับผมแล้วแต่เลยนะฮะ ก็ ใครที่ติดตามก็คงจะรู้ว่าผมทำไมผมไม่เล่นนะก็โอเคก็มีคนด่ามาผมก็ไม่สนใจนะเพราะว่า ด่ากูตอนแรกผมอารมณ์เสียคือว่าผมก็เจ็บอยู่เหมือนกันแหละแต่ตอนนี้คือแบบว่าโอเคมันก็ไม่เป็นไรแล้วก็แค่คำด่าของเหมือนหมาตัวหนึ่งก็คือ ไม่ได้ติดตามผมนะคือเขาไม่ได้ติดตามผมแต่ว่ารู้ว่าผมทำอะไรเล่นอะไรบ้างดีเหมือนกันนะคนเรานะครับผม ก็ mod ตัวนี้อยู่ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็สำหรับ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆนะที่รับชมนะครับผมส่วน mod ที่ผมจะมารีวิวต่อนะฮะแล้วก็มาบอกต่อนี้จะเป็น mod อะไรก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ติดตามนะครับผมแล้วก็คลิป Minecraft ผมก็จะออกทุกวันนะครับผมเป็น PVP นะฮะใครที่จะดูผมเล่น mod ที่แบบว่าละลาละลาอะไรอย่างงี้ก็ รอๆนะครับผมแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยได้เล่น mod เท่าไหร่เพราะว่าผมเป็นสาย PVP เนาะก็จะเล่นแต่มินิเกมที่จะใช้ดาบใช้ธนูใช้ flint steel ใช้เบ็ดตกปลาแค่นั้นมากกว่าผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยได้เล่นอะไรนอกเหนือจากนั้นสักเท่าไหร่ นะครับผมแล้วก็ในเดี๋ยวนี้เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะมีการ เล่นเกมที่เป็นเกมใน Steam บ้างแล้วนะครับผมจะเป็นเกมผีเกมอะไรก็เดี๋ยวติดตามแล้วกันนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆนะที่รับชมรอบที่2นะครับผมก็ยังพูดเรื่อง skin ไม่จบ skin ผมมาเต็มเลยนะฮะผมไม่รู้เหมือนกันว่าร้านตัดผมที่ผมไปตัดเนี่ยมันคือมีคนไปบอกว่าทรง MisterZeroz นี่มันตัดเหมือนกันขนาดนั้นเลยเหรอย้อมผม คือแม่งเอา skin ผมไปเปลี่ยนสีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่นะผมไม่ได้ว่าอะไรก็เอา skin ผมไปแต่ว่ายังไงผมก็เป็นคนทำนะครับผมดูออกนะฮะว่าอันไหนคือโครงของกูอันไหนคือส่วนของผมคือผมรู้นะครับผม ก็ไม่ว่ากันนะเอาไปใช้ได้นะผมไม่ได้ห่วงอะไรแล้วคือตอนนี้ปล่อยตัวมากคือแบบเอาเลยจะทำยังไงทำเลยเพราะว่าผมจะเป็นยูทูบเบอร์ที่จะไม่ยิงละกันนะฮะแต่ว่า Facebook เนี่ยถ้าเกิดผมยิงก็ต้องขออภัยจริงๆเพราะว่าผมขี้เกียจตอบจริงๆคือมันเป็นคำถามที่ค่อนข้างเป็นแบบ คือเราไม่รู้จักกันแต่ว่ามาถามแบบว่ากินข้าวยัง ทำอะไรเลยเล่น Minecraft อยู่หรือเปล่าบอกไว้ก่อนนะว่าผมไม่ได้เล่น Minecraft ตลอดเวลา นะครับผมก็มีเวลาผมก็ต้องไปทำงานบ้างทำการบ้านบ้างไม่ได้นั่งเล่น Minecraft ตลอดคือไม่ได้แคสเกมตลอดก็จะมีคนบอกว่าพี่ได้แคสเกมเปล่าผมไม่ได้แคสนะครับยังไม่ได้แคสแบบพี่ผมแคสพี่แคสเปล่าไม่ได้แคสแบบพี่แคสแบบไม่ได้แคสคือมันถามวนไปวนมาอย่างเงี้ยหลายรอบมากจนผมรู้สึกแบบ เหนื่อยนะฮะผมก็บางทีก็เหนื่อยกับการนั่งตอบข้อความ Facebook นะฮะในเวลานานๆนะบางทีก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับก็โอเคพอแล้วละกันสำหรับคลิปนี้ mod ใต้คลิปใต้ description Resource Pack ที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันใต้ description มีนะครับผมบอกไปหลายครั้งแล้วนะครับผมแล้วก็ mod ตัวนี้จะ bug นิดหนึ่งคือว่าถ้าเกิดเรา กด C หรือว่ากด F5 บ่อยๆเนี่ยมันอาจจะมี bug บ้างนะฮะ bug เจ้าภาพนิดหนึ่งนะเห็นปะเห็นปะ bug เห็นปะเห็นด้านหน้าปะเรามองไม่เห็นแต่เราเดินสักพักเราก็จะเห็นเฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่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 นี้ คือง่ายๆคือกดมันจะ bug บางครั้งแล้วกันผมบอกไว้แค่นี้แล้วกัน โอเคไปแล้ว พอพูดแค่นี้ดีกว่านะมาสอนแค่นี้เดี๋ยวจะออกไปซื้ออะไรกินดีกว่าไม่หิวข้าวแล้ว <laughs> โอเคนะครับผมอย่าลืมนะผมกดไลค์ด้วยนะฮะแล้วก็เดี๋ยว จะทำคลิปแล้วก็จะลงคลิปให้เร็วที่สุดนะโอเคจะบอกว่าผมเป็นยูทูบเบอร์ที่ลงคลิปเร็วที่สุดก็ว่าได้เพราะว่าผมมีสถิติวันหนึ่งลง20คลิปนะครับผมแต่ว่ามันไม่ได้เป็นคลิปยาวเป็นคลิปสั้นโอเคพอแล้วเลิกคุยเลิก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 โอเคขอบคุณน้องๆนะที่รับชมนะผมไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์นะผมแล้วกด subscribe ด้วย100,000 sub ไว้เจออะไรเดี๋ยวเจออะไรกันเดี๋ยวดูนะฮะติดตามดูนะครับผมไม่ต้องถามว่าผมเจออะไรบ้างนะครับโอเค thanks for watching bye bye bye.